สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยระดับประถมศึกษาค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกท่านเข้าไปชมอาคารเรียน ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ ค่ะ อาคารอัยดากีรินกุล และอาคารเอลินวูดค่ะ ห้องดนตรีสากล ห้องดนตรีไทย ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการการงานอาชีพ ห้องศิลปะ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องนาฏศิลป์ ห้องประชุมคุณครูอุมาเปสนชีวี และห้องเรียนของพวกเราค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อาคารเรียนและห้องเรียนของพวกเราน่าเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปหนูจะเล่าถึงกิจวัตรประจำวันของนักเรียนระดับประถมศึกษาให้ทุกท่านได้ฟังค่ะ กิจวัตรประจำวันของนักเรียนระดับประถมศึกษา นักเรียนจะต้องมาถึงโรงเรียนก่อนเวลา 7:30 น.เวลา 7:40 น.เข้าแถวเคารพธงชาติและออกกำลังกายยามเช้า จากนั้นเวลา 8 นาฬิกาจะเริ่มเรียนคาบที่ 1 ค่ะ 9 นาฬิกา 40 นาทีถึงเวลาพักดื่มน้ำนมและรับประทานกล้วย และเรียนคาบเรียนที่ 3 เวลา 10 นาฬิกาค่ะ
Hello, my name is Apinyaporn. I'm in grade 3/2. In this class, we learn science by using English as a medium. We also learn to speak, read, and write in English with foreign teachers. At this school, we do many fun activities in both English and Thai to encourage us to use what we learn in class in our daily life. We are also encouraged to have confidence and integrity. Thank you.
11 นาฬิกา 40 นาทีพักรับประทานอาหารกลางวัน และในช่วงบ่ายเราจะเรียนอีก 3 คาบเรียน จนถึงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
大家好，我是เด็กหญิงอิสรินทวีวันธนะ学校依据课程提供汉语听说写的机会，并且有很多活动可以提升汉语水平，还有很多相关活动可以参加。谢谢。
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญลักษณ์ตันติสุธนารมณ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3 เป็นประธานสภานักเรียนค่ะ โรงเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในทุกวิชา เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็น และเน้นการนำเสนอหน้าห้อง เช่น การแสดงบทบาทสมมุติ เพื่อเพิ่มความกล้าแสดงออกให้กับนักเรียนค่ะ นอกจากนี้ยังบูรณาการให้เข้ากับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น วันอาเซียนในคาบคณิตศาสตร์ คุณครูก็ให้นักเรียนตั้งโจทย์เลขขึ้นมา แล้วเปลี่ยนแปลงเป็นภาษาต่างๆในอาเซียน ทำให้นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังได้รับความสนุกสนานไปด้วยค่ะ โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อที่นักเรียนจะได้ต้องรู้จักปรับตัวและทำงานเข้ากับคนหลายๆคนค่ะ หนูในฐานะประธานสภานักเรียน หนูต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ เป็นผู้นำน้องในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู และกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ และหนูคิดว่าการเป็นประธานสภานักเรียน จะต้องมีวัฒนา character ให้ครบ 7 ข้อ คือ ความรักและการให้ มีความสัตย์ซื่อ มีวินัยปกครองตนเอง มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ตระหนักรู้คุณค่าแห่งตนเองและผู้อื่น และมีกาลเทศะค่ะ โรงเรียนมีกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ เพราะโรงเรียนเห็นถึงความแตกต่างของนักเรียน เด็กแต่ละคนก็มีความถนัดและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป โรงเรียนจึงมีกิจกรรมที่มากมายให้นักเรียนได้เลือกตามความสนใจ นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนไปแข่งขันภายนอกโรงเรียน เมื่อนักเรียนได้ทำในสิ่งที่สนใจ หรือสิ่งที่ตนถนัด ก็จะทำให้ทำออกมาได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุตตาภูมิวิเศษค่ะ หนูรู้สึกว่าการที่หนูได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนี้ โรงเรียนไม่ได้แค่สอนให้หนูเรียนรู้เท่านั้น แต่ยังทำให้หนูรู้จักคำว่า มารยาทที่แท้จริง คือการไหว้ที่สวยงาม การพูดจาที่ไพเราะ การรู้จักวางตัวในสังคม สิ่งเหล่านี้ได้ฝึกหนูมาตั้งแต่อนุบาล ทำให้หนูสามารถได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดมารยาทไทย ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทำให้หนูเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เป็นศิษย์วัฒนา แหล่งผลิตกุลสตรีให้กับสังคม ดังคำว่า ภูมิใจเมื่อเข้ามา งามสง่าเมื่อจากไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจกรัตนตั้งตระกูลครับ ปัจจุบันเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ทางช่อง TNN ช่อง 16 นะครับ อ่านข่าวภาคค่ำเป็นคุณพ่อของน้องสิบโปไทยรัตนตั้งตระกูลครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป .4 โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าตอนนี้ลูกสาวเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัฒนานะครับ แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจให้ลูกมาเรียนที่นี่ ก็เนื่องจากว่า ชอบในเรื่องของหลักการแล้วก็แนวทางที่โรงเรียนยึดมั่นในเรื่องของการสอนมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการปลูกฝังความรับผิดชอบ ความมีวินัย แล้วก็ความมีคุณธรรมให้กับตัวเด็กๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอุดมการณ์ที่ทางโรงเรียนยึดมาตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนก็คือให้เด็กผู้หญิงนั้นมีความเป็นกุลสตรีเรียบร้อย แล้วก็รับผิดชอบต่อตัวเอง แล้วก็ต่อสังคม ดังนั้นก็เลยตัดสินใจให้ลูกมาเรียนที่นี่ ซึ่งไม่ใช่แต่เฉพาะสิบโปไทยนะครับ ลูกสาวคนโต เด็กหญิงปัญชยาก็มีโอกาสได้เรียนที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจพาลูกมาเรียนที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับ เนื่องจากว่าที่นี่มีความร่มรื่นครับต้นไม้เยอะเพราะว่าต้นไม้บางต้นนะครับใหญ่มาก อายุเนี่ยก็พอๆกับอายุของโรงเรียนเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าที่นี่จะอยู่ใจกลางเมือง แต่ว่าก็จะทำให้เด็กนั้นมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ชอบมากๆครับ
สวัสดีครับอัศราวุฒิเหลืองสุนทรนะครับมี ลูกสาวนะครับเรียนอยู่ที่วัฒนาวิทยาลัยเนี่ยนะครับอยู่ป .5/1 ครับเด็กหญิงสิงห์เหลืองสุนทรนะครับก็เรียนที่นี่มาตั้งแต่อนุบาล นะครับครั้งแรกที่ตัดสินใจให้ลูกมาเรียนที่นี่นะครับเกิดจากว่าตอนที่เราเป็นพิธีกรรายการรถโรงเรียนเนี่ยนะครับเราเคยมีโอกาสไป เขาเรียกอะไร พานักแสดงนะครับไปคืนสู่เหย้าไปเยี่ยมชมโรงเรียนไปทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนที่เคยเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับเลยเห็นว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีเอกลักษณ์หรือว่า ลักษณะบุคลิกของเด็กนักเรียนทั้งปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าเนี่ยที่แตกต่างกัน บางโรงเรียนก็อาจจะแบบกล้าแสดงออกแต่ว่ามันบางทีการกล้าแสดงออกมันข้ามเส้นของมารยาทหรือกาลเทศะนะครับเราก็รู้สึกว่า ก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะยังไง บางโรงเรียนก็เรียบร้อยชวนคุยก็ไม่กล้าพูดคุยหรือว่าตอบคำถามอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นข้อจำกัด ให้กับเด็กเหมือนกันจนมาถึง โรงเรียนวัฒนานะครับโรงเรียนวัฒนาเนี่ย ความรู้สึกเดิมก่อนที่จะ ได้เข้ามาสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นโรงเรียนที่มีระเบียบวินัยแล้วก็น่าจะทำให้เด็กอยู่ในกรอบเยอะๆนะไม่กล้าแสดงออกแต่ผิดคาดครับมาที่โรงเรียนเนี่ยคือในขณะที่เราถ่ายทำรายการเนี่ยนะครับแล้วเกิดอยากเข้าห้องน้ำก็แบบเอ๊ะห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็พอดีมี น้องนักเรียนเนี่ยฮะเดินสวนกันมาแล้วก็เลยถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนคะ ไปยังไงอะไรเงี้ยถ้าบางโรงเรียนก็อาจบางทีแบบเจอนักแสดงหรือพิธีกรเนี่ยเขาจะเขินอายโน่นนั่นนี่แต่เด็กนักเรียนที่เนี่ย พูดอย่างฉะฉานแล้วก็ อธิบายได้อย่างชัดเจนทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมีอะไรที่แบบว่า น่าสนใจนะฮะแล้วก็พอถึงช่วงที่ ศิษย์เก่าต้องทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆปัจจุบันเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแบบว่า คือโรงเรียนหญิงล้วนแต่ว่าเวลาเล่นกีฬาหรือว่าทำกิจกรรมเนี่ยเขาเต็มที่มากเลยรู้สึกว่าอะไรคือ บุคลิกของเด็กวัฒนา นะครับเขาพยายามจะพูดคุยกับน้องๆอีกหลายๆคนในวันนั้นแล้วก็พูดคุยกับอาจารย์จนได้ข้อสรุปว่า โรงเรียนนี้น่าสนใจมากเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆตอนนั้นยังไม่มีลูกนะฮะก็เดินไปบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับถ้ามีลูกเมื่อไหร่ถ้าเป็นลูกสาวจะให้มาอยู่ Wattana Wittaya Academy แล้ววันนี้ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเราตั้งใจเลยว่า โรงเรียนนี้ เหมาะสมกับลูกของเราจริงๆเพราะอะไรเพราะว่า นอกจาก คือจริงๆในสังคมการอยู่ร่วมกันแบบหลากหลายนะครับเราจำเป็นจะต้องมีกฎระเบียบมี รู้จักกาลเทศะรู้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำในเวลาไหน และที่สำคัญคือ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยสองอย่างเนี่ยมันจะมารวมกันยากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเหมือนทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า สมองซีกซ้าย เป็นเรื่องหนึ่งสมองซีกขวาเป็นเรื่องหนึ่งบางคนถนัดซ้ายถนัดขวาไม่เหมือนกันแต่จะทำยังไงให้ทั้งสองซีกเนี่ย มันอยู่ในอัตราส่วนสัดส่วนที่พอดีนะ Wattana Wittaya Academy ทำให้เด็กเป็นแบบนั้นได้ เลยให้ลูกเรียนที่นี่แล้วก็จะถามว่าม.1 หรือว่ามัธยมเนี่ยนะจะให้ลูกเรียนต่อไหมเพราะว่าต้องอยู่ประจำบอกเลยครับว่า ให้อยู่ต่อจนถึงม.6 เลยนะครับเพราะว่าที่นี่ เป็นโรงเรียนที่ สำหรับตัวเองนะเป็นโรงเรียนที่ พอดีแล้วก็ มีความเป็นวัฒนา character นะครับซึ่ง เหมาะกับลูกของเราครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ในเขาเรียกอะไร ในยุคปัจจุบันเนี่ยโรงเรียน มีหลากหลายให้เลือกนะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของวัฒนาก็คือ ต้นไม้แล้วก็ความร่มรื่นที่อยู่กลางอโศกกลางสุขุมวิทนะฮะซึ่งไม่มีโรงเรียนไหนในประเทศไทยหรือว่าในกรุงเทพที่เป็นแบบนี้อีกแล้วเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับนี่คือส่วนผสมที่ หาได้ยากและลงตัวจริงๆกับวัฒนาวิทยาลัยครับ
หวังว่าทุกท่านจะประทับใจในระดับประถมศึกษาโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ